พัฒนา EQ สร้างสัมพันธ์ที่ดี สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์ห่านทองคำ เสียงแห่งแรงบันดาลใจ วันนี้หมวยหมวยจะพาคุณไปรู้จักกับ EQ หรือความฉลาดทางอารมณ์นั่นเอง EQ คืออะไร ทำไมถึงสำคัญ และเราจะพัฒนา EQ ของตัวเองได้อย่างไร EQ คือความสามารถในการรับรู้ เข้าใจ จัดการอารมณ์ และแสดงออกทางอารมณ์ของตัวเองและของผู้อื่น เรามาดูความสำคัญของ EQ กันค่ะ สร้างสัมพันธ์ที่ดี คนที่มี EQ สูง มักมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี เข้ากับคนง่าย สื่อสารได้อย่างมีประสิทธิภาพ ประสบความสำเร็จในการทำงาน คนที่มี EQ สูง สามารถทำงานร่วมกับผู้อื่นได้ดี แก้ปัญหาความขัดแย้งได้ และเป็นผู้นำที่ดีค่ะ มีความสุขในชีวิต คนที่มี EQ สูง สามารถจัดการกับความเครียด ควบคุมอารมณ์ และมีความสุขกับชีวิตได้มากกว่า มาดู 5 วิธีพัฒนา EQ กันค่ะ ข้อที่ 1 รู้จักอารมณ์ของตัวเอง ฝึกสังเกตอารมณ์ของตัวเองว่าเรากำลังรู้สึกอย่างไร สาเหตุมาจากอะไร การรู้จักอารมณ์ตัวเองเป็นก้าวแรกของการพัฒนา EQ ข้อที่ 2 ควบคุมอารมณ์ เมื่อรู้ว่าตัวเองกำลังรู้สึกอย่างไร ให้ฝึกควบคุมอารมณ์ อย่าปล่อยให้อารมณ์ เช่น ความโกรธ ความโมโห มาควบคุมเรานะคะ ข้อที่ 3 สร้างแรงจูงใจให้ตัวเอง คนที่มี EQ สูง มักมีความมุ่งมั่น ตั้งใจ และสามารถสร้างแรงจูงใจให้ตัวเองเพื่อไปสู่เป้าหมาย ข้อที่ 4 เอาใจเขามาใส่ใจเรา ฝึกมองโลกในมุมมองของผู้อื่น เข้าใจความรู้สึกของผู้อื่น และสร้างสัมพันธ์ที่ดี เรามาถึงข้อสุดท้ายกันแล้วนะคะ ข้อที่ 5 พัฒนาทักษะการสื่อสาร การสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ เป็นส่วนสำคัญของ EQ ฝึกพูด ฝึกฟัง และฝึกแสดงออกทางสีหน้า ท่าทาง ให้สอดคล้องกับคำพูด สรุปค่ะ EQ เป็นทักษะสำคัญที่ช่วยให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น ทั้งในด้านการงาน ความสัมพันธ์ และความสุขส่วนตัว หมวยหมวยหวังว่าพอดแคสต์ตอนนี้จะเป็นประโยชน์และเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้ฟังพัฒนา EQ ของตัวเองนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีค่ะ